กันที่ประเด็นที่สองเลยนะคะ รองนายกรัฐมนตรีค่ะนายบวรศักดิ์นะคะ ก็ได้กางไทม์ไลน์แก้รัฐธรรมนูญ สิบเจ็ด ตุลาคม หารือนะคะ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม และปี สี่สี่ ค่ะ พร้อมเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ หลังจากที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภานะคะ เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งมีมติใช้ร่างแก้ไขเพิ่มเติมของพรรคประชาชน เป็นที่เรียบร้อยนะคะ นายบวรศักดิ์อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงถึงไทม์ไลน์การแก้ไขรัฐธรรมนูญ การกำหนดวันเลือกตั้งและการทำประชามติ โดยการกำหนดระยะเวลาเกิดจากองค์ประกอบ สาม ส่วนค่ะ คือ หนึ่ง รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สาม เอ็ม โอ เอ โดยมี สอง กรณีนะคะ คือกรณีที่ หนึ่ง ค่ะ พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ฉบับปัจจุบันยังใช้บังคับอยู่ และกรณีที่ สอง มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติ ฉบับที่ สอง นะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตาม เอ็ม โอ เอ นะคะ ที่รัฐบาลทำกับพรรคประชาชนว่าจะยุบสภาภายใน สี่ เดือน ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เมื่อพิจารณาแล้วค่ะ วันเลือกตั้งที่เหมาะสมที่สุดคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณนะคะ จึงสมควรที่จะทำประชามติในวันเดียวกันกับวันเลือกตั้งค่ะ ส่วนที่ประชุมคณะกรรมการ ที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะคะ ที่มีนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานคณะกรรมาธิการก็ระบุค่ะว่าที่ประชุมจะได้พิจารณาข้อดีข้อเสียและหาข้อสรุปในการยกเลิกหรือไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะนายบวรศักดิ์อุวรรณโณรองนายกรัฐมนตรี นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะร่วมกันหารือถึงประเด็นดังกล่าวด้วยนะคะ